มาแล้วทุกคนมาดู Behind the Scene ต่อ เป็น Behind the Scene ของ Official Pilot Fourever You Project นะคะ จากค่ายวาบิซาบินั่นเอง ซึ่ง และตอนนี้ลืมแนะนำอีกแล้วว่า คุณกำลังชมแมวเม้าท์นั่นเองนะคะ เราจะมาเมาส์ซีรีส์เรื่องนี้กันต่อหลังจากที่ดูตัว Behind the Scene ต่อหุยเมื่อกี้คือแบบว่า ยิ้มจนปวดแก้มเลยอะ ตัว Pilot น่ารักดี ยิ้มจนปวดแก้มงงไปหมด มามามา มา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  เออ <laughs> เพลงพี่บอยอีกแล้วอ่ะ ชอบอ่ะ อยากได้ยินเสียงพี่บอยอีกบ่อยๆ อุ้ย พี่พระเอก <laughs>
วีเวอร์วีเวอร์รู้จัก รู้จักหนังเรื่องสี่กุมารปะ
สี่กุมาร
สี่กุมารเหรอ
เออ
นี่พระเอก
เหมือนเลยอ่ะสี่กุมารหารกล้า
โอ้เหลือไอ้มาสี่คนแล้วแบบตอนนี้
โอ้โหสี่กุมารหารกล้า
สี่คนสี่คน
น้องเกิดทันหรือเปล่าสี่กุมารหารกล้า
สี่คน สี่คนไอ้มาสี่คน
เออ
พี่เอิญพี่เอิญพี่เอิญเคยดูสี่กุมารปะ
อะไรนะ
สี่กุมารอ่ะ
สี่กุมาร
เคยดูไหมหนังระดับวงอ่ะ
ไม่เคย ไม่เคย
เอาพี่เงินยังไม่รู้จักเลยเหรอ
เกิดไม่ทันนี่
ไม่ใช่ไม่เคยดูไม่เคยดู
เปล่าครับ เปล่าครับแค่รู้สึกแปลกๆอย่ามาตายตอนนี้นะ ตาย
Morning พี่เอิร์ธ
มานี่ครับ
ใครเป็นคนพาทัวร์วัดอุโมงค์
อะไรนะ
พัดลมยังไม่รักลูกฉันเลยเหรอ
นี่พี่ฮิวต้องพาทัวร์
นี่
แต่ว่าคือฉันมาที่นี่น่าจะยี่สิบสามสิบรอบในชีวิตละ
พี่ฮิว
เดินแบบ ฉันกลับบ้าน
เออ
เหมือนกลับกลับตัวละครกัน
อ๋อ เพราะว่า setting เป็นมอชอเนาะเด็กมอชอ
เดินเข้าไปในแบบรู้สึกอยู่ดีกันไม่ได้ใช่ไหม บอกมีอียังมา
เอ
เคยดูปะ
เป็นเอเนจีนั้นเหรอ
อ
เออลาเล่นไม่ได้ยุงกัด
ยุงกัดเหรอ
พี่เอิร์ธเดินเหมือนบ้านเลยดิ
แต่แต่สิวเข้าได้นะครับ เหมือนมา ยุงกัดครับ
ทำไมมันกัดแรงขนาดนั้น
ยุงป่ายุงเชียงใหม่
อุ้ยตายแล้ว
ก็จะกัดเจ็บหน่อยเห็นเป็นคนต่างจังหวัด
อ๋อ
ต้อนรับ
ก็จะเอาให้มันน็อกให้มันรู้ว่ายุงที่นี่เป็นไง
นี่
เคยมาไหมครับ
โอ้ยน่ารัก
วันนี้เมื่อกี้ถ่ายอะไรกันไปบ้าง
เป็นเป็นซีนที่เพิ่งเจอกัน
ผมเป็น
รู้สึกยังไงบ้าง ตอน ตอนถ่าย
รู้สึกเหนื่อยมากเพราะวันนี้ทั้งวันเลย
เช้านี้ต้นหลิวแบบรับบทหนักมาก
<laughs>
อ่า
ตั้งแต่เช้ายังไม่ตื่น
ซีนเดียว
ทีเดียว
แต่งหน้าชั่วโมงนึงถ่ายสิบนาทีเสร็จเลย
ฮะ
นั่งรถมาเท่าไหร่กี่นาทีมาเข้าไป
ชั่วโมงหนึ่ง
โถลูก
เพื่อมาหนึ่งซีนสำคัญ
แล้วบีเวอร์เป็นไงบ้าง
นี่มาตั้งแต่หกโมงครึ่ง
ใช่
ถ่ายตัวนี้ก็สุดท้ายแล้ว
อันนี้จะได้กลับแล้ว ดีใจ
โถลูก อุ้ย
เป็นยังไงบ้าง จะถามจะถามคำนี้ใช่ไหม ดีครับดีเลย
จูบแบบโรแมนติกเมื่อกี้โรแมนติกไหม
โรแมนติกมาก คือด้วยความที่เขาส่งอารมณ์มาก่อนกับประโยคเขาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนคนรักจริงๆเลย
เราคิดว่า
ว้าย
สองคู่ได้ไหม
มันไม่สู้อยู่แล้ว เขาดูเดือดอยู่แล้วเขาดูเดือดอยู่แล้วเรามาสายแบบว่าอบอุ่น
เออ
โรแมนติก
ไปกี่กี
ฉันน่าจะต้องชอบเรื่องนี้แน่เลยอ่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบแบบว่าโรแมนติกโรแมนติกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ยังได้
ฉันว่าฉันต้องชอบคู่นี้แน่ๆเลย ถ้าไปดูในเรื่องอะ ตกใจหมด
สีพลังเยอะใส่เต็มมาก มีร้อยเลยม่วนขนาด
ตัวจริงกลัวปะเนี่ยตัวจริงเป็นยังไง
ไม่ดู
ไม่เหลือ
ไม่เชื่อนะไม่เหลือ
เออ
มันก็ต้องมีบ้าง
แล้วเมื่อกี้สวดอะไรอ่ะ
นี่ก็สวดอิติปิโส
เออ basic เหรอ
basic
บทอื่นนะ
ก็ได้นิดหน่อย
นี่
ไม่มากนะ
เดี๋ยวเราดูตัวเองนะว่าตอนกรีดเป็นไง
ใครกรี๊ดอ่ะ
เอา
นำกว่า
มีใครกรี๊ดด้วย
มีเสียงหงเสียงเหินด้วยเมื่อกี้
เอาเหรอ
ยังไงอ่ะ
มีเสียงเหินด้วยเหรอ
สุดๆอ่ะ
เอาจริงนะแถวนี้ไม่มีใครตลก
ชอบอะ
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีใครตลก
จริง
เท่สวยพี่ก็สวย
ไม่
สวย fierce
จริง
แน่นอนจริง
ช่วยด้วย
แต่ภาพไปที่เฮ้ยทำไมเนี่ยบาดแผลชะกัน
ผ่านมาเยอะ เจ็บมาเยอะไม่อันนี้มันขนาดนั้นเลยเหรอ
อินเดียโดนกี่หมัดเนี่ย
โดนมันหนักอยู่อะมาช้าไง
เออไปไหนมาไม่มาช่วย
รอรอรอ
หลังไม่ต้องมาก็ได้อย่างเงี้ย
สตาร์ทรถเป็นตะเกีย
ขอหาอะไรก็ไม่ได้เสือชื่อดาว
พี่เงินน่ะน่ากลัวว่ะ
ไป
ถ้าพระอาทิตย์ขึ้น ถ้าพระอาทิตย์ขึ้น รอพี่เพชรแป๊บเดียว
พี่เงินดูโตมากเลยอ่ะ แล้วลุกดูน่ากลัว
เสือชื่อดาวตก
เออนี่เอ้ย ไอ้หนุ่ม
ก็คงไม่มีใครเห็นดาวตกหรอก
น่ารัก
ว่ารูปภาพเมื่อกี้หันไปโพสแบบ
เงินนั่ง
กำลังเล่นกับก็ได้
เอาเอาเอา
ขอหาไม่ได้
เออ ขอหาอะไรไม่เคยได้เสือกชื่อดาว
เราเราเกรงเราตัวตัวชีแบบ
Love is me, love is you, love is everywhere แค่มีเธอจับมือกันเดินอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าเจอเรื่องอะไรแค่มีเธอไม่กลัว Love is Me and you, you and me, love is everywhere. Oh, oh, oh,
เพราะอีกแล้วอ่ะ เพลงเพราะอีกแล้วอ่ะ
oh.
อุ้ยฉากพ็อก เกอร์ในตำนาน
Love is everywhere.
ดีอ่ะ ดีอีกแล้ว ดีว่ะ หุยอยากดูแล้วว่ะ เมื่อไหร่มาเมื่อไหร่ มาเมื่อไหร่คะ มาเมื่อไหร่ อยากดูแล้วว่ะ อุ้ยในกองต้องสนุกมากๆแน่ๆเลย เพราะว่าทุกคนดูเป็นคนตลก <laughs> ทุกคนดูเป็นคนตลกดี แล้วแบบเออน่ารักว่ะ หุย ชอบเพลงด้วย เมื่อกี้เพลงตอนจบเพลงพี่บอย ยังไม่รู้เลยว่าชื่อเพลงอะไร ดีว่ะ แต่ว่าเนี่ยชอบเพลงจากค่ายวาบีอยู่แล้ว <laughs> ทุกเพลงเลย พอๆกับชอบซีรีส์เขา แต่ว่าได้ดูอาจจะปีละเรื่องหรือบางทีก็ <laughs> ดีอ่ะ ชอบทุกคู่เลย แล้วก็ ถ้าเอาจาก mood and tone เรื่องที่ได้เห็นนะ เราว่าเราน่าจะชอบสไตล์แบบเรื่องของบีเวอร์กับต้นหลิวอะดูน่ารักละมุนละมุนใช่ปะเออ เรารู้สึกว่า type เราละกัน type เราน่าจะชอบแบบ คู่ของ บีเวอร์ต้นหลิว แล้วก็ คู่ของ พี่ฮิวกับน้องอีสเตอร์อะเออ เราคิดว่าเราน่าจะชอบ mood เรื่องโทนโทนนั้น ส่วนเรื่องของพี่แม็กกับบาสเนี่ยน่าจะ อุ๊ย มาช่วยแล้วก็ไปติดหนี้เขาได้ยังไงก็ไม่รู้ หรือว่าติดหนี้เพราะว่าไปช่วยเอเบอร์กีหรือเปล่าว่า น้องอาจจะไปกู้ยืม ใครมาแล้วก็โดนเขาซ้อมไม่คืนเงิน พี่ก็เลยเข้ามาจ่ายเงินคืนให้หรือเปล่า ก็น่าสนใจ แล้วก็คู่ของ พี่เงินกับโอ๊ตอะ เราแอบ เราแอบกลัวๆนิดนึง <laughs> ว่าบิซาบิไม่ได้ทำ เอ็น ซี แบบน่ากลัวขนาดนั้น แต่ว่า <laughs> มันดูมีความดุดันที่สุดเนาะ เราอาจจะ อาจจะเข้ายากที่สุด เข้าถึงยาก <laughs> เราอาจจะเข้าถึงยากที่สุดหรือเปล่า ต้องรอดู เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานนักแสดงทุกคนเลย เชื่อมั่นว่าเรื่องนี้ที่ออกมาจากวาบิซาบิจะต้องดี มากๆแน่ๆ เป็นผลงานอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ น่าสนใจมากๆสำหรับเราที่เป็นแฟนค่ายด้วย สนับสนุนนะ สนับสนุนต่อไปทุกคน แล้วก็ วันนี้ไม่มีอะไรละ มีนักแสดงมานั่งทำ reaction แต่เราคงไม่ทำ reaction ที่เขาดู reaction ซีรีส์ตัวเอง หรือเปล่า อาจจะไม่ทำแล้ว แต่ว่าเอาไว้เท่านี้แหละทุกคน ไว้ถ้ามีความคืบหน้าใดของโปรเจกต์นี้จะมา อัปเดตให้กันฟังก็สามารถนะคะ คอมเมนต์ส่วนช่องทางติดตามไม่มีค่ะ ไม่ต้องหาช่องทางติดตาม เพราะว่าเราทำช่องนี้แบบว่าทำนั่งดูเองทำเองนั่งดูเอง ไม่มีช่องทางโซเชียลอะไรให้ติดตามทั้งนั้น YouTube มีที่ลงจากติดตามก็ติดไม่ติดก็ไม่ต้องติด เพราะว่าไม่มีอะไรหรอกเราแค่มาดูซีรีส์ที่เราอยากดูเฉยๆอยากพูดเฉยๆตามสไตล์แมวเมานะคะ เพราะว่าเราเป็นแมวที่มานั่งเมาเฉยๆ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรให้ติดตามค่ะ ทุกคนไปเถอะบ๊ายบาย ไม่มีอะไรละ